สวัสดีค่ะนะคะ เรานะคะจะ ปรับแสงนะคะ ให้ เข้า หน้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ไปลูกไป ไปเข้าไป ได้ยัง
คนที่ทุ่มเท แล้วก็มีการออกแบบด้วยนอกจากพี่อ๋องใช่ไหมที่ออกแบบชุดของแพรวแล้วก็จะมี
แสงจงมา
ออกแบบด้วย
<laughs> นะคะ วันแสงจะมาก็มาวันแสงจะไม่มาก็ไม่มานะคะ นี่
ใน Instagram คุณณฉัตรนั่นเองเขาก็โพสต์ภาพ
เดี๋ยวเขาขายได้ยอดปังๆเสียเงินได้ก่อนนะคะ จะซื้อหลอดไฟแบบ perfect เลยค่ะนะคะวันนี้ขออัดคลิปแบบขายแบบ เขาเรียกว่าอะไรมาแบ่งความลับค่ะ3ความลับนะคะที่ ทำให้เรานะคะสามารถประสบความสำเร็จได้ในโลกออนไลน์นะคะหรือคุณในเอาไปใช้กับทุกได้ทุกสถานการณ์ค่ะนะคะ มันอาจจะดำหน่อยนะขออภัยด้วยค่ะนะคะแต่เรามาแบ่งปันและตั้งใจที่จะมาให้อ้าวโชคดีโชคดีอ่ะเดี๋ยว
คือดูจากวิธีการคุมผมเนี่ยถ่ายละคร
จะเอาอะไรไม่ต้องร้องแต่หยิบให้แม่นั่นเข้าไปข้างในได้เห็นไหม
ใช่ค่ะซึ่งตอนนั้นเขาก็บอกว่ากลัวว่าจะทำงานต่อไม่ได้นะคะคุณหมอก็สั่งเลยห้าม
หยิบมาครับเร็วๆแม่อัดคลิปแล้วเนี่ย นะคะ 3ความลับนะคะที่จะทำให้เรานะคะไปสู่ความสำเร็จที่เรา
ช่วงนี้ค่ะอยู่ในช่วงพักฟื้น
ต้องการได้ค่ะนะคะ
นะคะ
พี่นี่เป็นคนหนึ่งนะคะขายของออนไลน์มา2 ปีกว่ามีความลับอยู่ในใจค่ะไม่เคยบอกใครค่ะว่าทำไมถึงขายดีไม่พอขายสักอย่างด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะเราก็เลยไม่ว่าจะขายอะไรเราก็ขายหมดแล้วยิ่งเรามารู้ความลับเนี่ยของกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลจากความรู้จากครูบาอาจารย์นะคะขอบคุณมากๆค่ะนะคะ เราก็เลยโหยิ่ง เข้าใจ ยิ่งกว่านั้นค่ะนะคะ3ความลับนี้เลยนะคะที่ จะทำให้เราคือการที่เรามีความสุขค่ะนะคะจักรวาลเนี่ยค่ะ ชอบความสุขค่ะหรือที่พี่นิดชอบเรียกว่าลูกค้านั่นเลยค่ะ เพื่อนกัลยาณมิตรเนี่ยนะคะส่วนมากเขาชอบความสุขค่ะจักรวาลชอบความสุขนะถ้าวันนี้เราทำอะไรลงไปด้วยความสุขค่ะด้วยหัวใจเรานะคะ จักรวาลก็จะให้ ของขวัญเรามาให้ง่ายค่ะนะคะหรือวันนี้ คุณกำลังทำอะไรอยู่ค่ะนะคะ คุณกำลังคิดทำอะไรอยู่ก็จะสำเร็จ ง่ายๆอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้สมมตินะ เราอาจจะนั่งรถขับรถไป แล้วข้อที่2คือการคิดบวกค่ะนะคะปกติไหมถ้าสมมติว่าเรานั่งรถไปรถอาจจะติดอาจจะบ่นหรือหงุดหงิดไปแล้วใช่ไหมแต่มองกลับกันว่าหุ้ย วันนี้นะรถติดดีจังเลยเราดูโทรศัพท์ดีกว่ามีลูกค้าทักแชทมาไหมมีลูกค้า inbox มาไหม
ปีแล้วนะคะ
นี่ค่ะให้มองในมุมนี้หรือว่าโพสต์ขายของดีไหมจะได้ โพสต์ไว้ ลูกค้าจะได้มาซื้อเราเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ หรือว่าให้เยอะๆเดี๋ยวลูกค้าจะมาซื้อเราเยอะๆอะไรอย่างนี้นะคะให้คิดบวกอย่างนี้นะคะคุณเคยเป็นไหมนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอะไม่มองโลกไม่มองประมาณนี้ค่ะ เราได้แต่บ่นบ่นค่ะนะคะ คือรู้ไว้เลยว่า จากที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นชีวิตเราจะกลับไปเป็นเหมือนอดีตค่ะนะคะ ถ้าเราไม่บ่นซะเลยค่ะนะแล้วเรากลับมองสถานการณ์ณปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นยังไงให้มองโลกในแง่ดีเข้าไว้แล้วก็คิดบวกว่าพรุ่งนี้ต้องดีขึ้นกว่าเดิมพรุ่งนี้มันต้องดีขึ้นพรุ่งนี้ต้องรวยสิพรุ่งนี้ต้องรวยสิหรือพรุ่งนี้ต้องออเดอร์ปังกว่านี้สิลูกค้าต้องทักแชทมาเยอะสิเดี๋ยวจักรวาลก็เบิ้ลให้สิอะไรประมาณเนี้ยนะคะบอกเลยว่าได้จริงๆนะ คำว่าจักรวาลเบิ้ลให้เนี่ยได้จริงๆค่ะนะคะ นะคะ ข้อที่3นะคะ สมมุติว่าเรามีความสุขแล้วใช่ไหมคิดบวกแล้วนะคะ3ข้อนี้แหละ มันจะทำให้เราอ่ะประสบความสำเร็จในสิ่งหรือเราดึงดูดในสิ่งที่เราต้องการมาค่ะนะคะ คือการ คิดค่ะ คิด ให้เกิดสิ่งในสิ่งที่คุณต้องการยกตัวอย่างเช่นคุณอยากจะได้ออเดอร์เท่าไหร่อ่ะ พอคุณคิดเห็นภาพแล้วนะออเดอร์ฉันจะเยอะอย่างนี้วันละเท่านี้แล้วเงินแล้วก็นึกเห็นเงินใช่ไหมเงินอนาคตของฉันจะเป็นแบบนี้เงินจะเข้าบัญชีอย่างนี้อย่างนี้ ให้ไปหาภาพค่ะนะคะแล้วก็มาดูให้มันขึ้นสมองมาเลยว่าคุณได้แน่นอนแล้วทีเนี้ยนะคะข้อต่อมาค่ะ หรือมองเห็นอนาคตเลยค่ะนะคิดแล้วก็คิดให้เห็นทุกอย่างพอคิดแล้วค่ะนะคะให้เห็นภาพจินตนาการที่เรา คิดแล้วนะคะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะแล้วก็ ลงมือทำค่ะนะคะคิดให้เห็นภาพแล้วก็ลงมือทำนะคะ แล้วก็แสดงไปเลย เราแสดงไปเลยว่าเหมือนแสดงละครอ่ะเรารู้สึกไปเลยว่าวันนี้นะถ้าสมมุติว่าเรามีเงิน สัก1 ล้านบาทถ้าสมมุติว่าก่อนนอนใช่ไหมเราโปรแกรมตัวเองเสร็จใช่ไหมเช้ามาเรารู้สึกเลยว่าลูกค้ามาเยอะมากออเดอร์มาเยอะมากลูกค้ามาซื้อร้านเราเยอะมาก มันจะมีแรงค่ะนะมันจะทำให้คุณ คือมันจะทำให้เราโชคดีอ่ะ คือมันทำได้เลยวันนี้เหมือนคุณอยากจะให้ชีวิตคุณเป็นยังไงเหมือนการ ขายของนะวันนี้ คุณอยากจะให้ลูกค้าเป็นแบบไหนคุณก็ไปหาภาพลูกค้ามาซื้อร้านคุณเยอะๆแบบนั้นดูแล้วให้เห็นภาพว่าลูกค้ามาเยอะแน่นอนหรือรู้สึกกับจิตใต้สำนึกเลยว่าโอ๊ยมีความสุขพรุ่งนี้นะขายของจะขายดีมาก เปิดร้านใหม่จะมีคนมาประเดิมให้เยอะมากหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือวันนี้นะ ฉันโปรแกรมจิตทุกวัน เปลี่ยนสมองใหม่ จากที่เราเคยมองว่าเราไม่มีแฟนดีเลยในโลกวันนี้เราทำบุญคุณไม่ขึ้นเลยเราก็บอกโหต่อไปนี้นะจะมีไม่ว่าฉันจะทำความดีไงก็มีแต่คนรักและสนับสนุนฉันยิ่งฉันทำความดี ยิ่งมีคนมาสนับสนุนฉัน ยิ่ง โปรแกรมทุกวันมันเรื่องความรักใช่ไหมขอบคุณไว้เลยว่า ขอบคุณมันรู้สึกว่าได้จริงแล้วนะคะว่าขอบคุณนะ คนรักดีๆสักหนึ่งคนที่เป็นคน คิดดี คิดดีพี่เขาเรียกอะไรคิดดีพูดดีทำดีแล้วก็มีศีลธรรมมาเป็นแฟนเรานะอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนแบบไหนเขาก็จะประมาณคุณนั่นแหละนะคะก็คล้ายๆกันนะคะถ้างั้นก็ไม่ได้ดึงสมมติว่าวันนี้เราบวกแล้วใช่ไหมแต่แฟนเรายังไม่บวกอีกมันก็จะอยู่ด้วยกันไม่ได้แต่ถ้าต่างคนต่างพยายามที่จะบวกแล้วก็บวกขาดไปเลยอ่ะครอบครัวก็จะมีความสุขนะคะในสิ่งที่คุณต้องการง่ายไหม เข้าใจไหมที่อธิบายมาที่พูดมานะคะนะคะวันนี้มันคุณอยากจะได้ลูกค้า พิมพ์ลงไปเลยค่ะนะไม่มี นี่เป็นความลับจริงๆจะบอกส่วนตัวนะคะ อธิบายให้คร่าวๆค่ะถ้าใครอยากรู้ความลับเกี่ยวกับการขายออนไลน์นะคะประมาณไหนทักมาสอบถามค่ะนะพี่จะ มันจะมีคอร์สค่ะนะคะที่จริงๆแล้วความลับนี้นะคะเรามาบอกขนาดนี้คุณน่าจะคิดออกแล้วว่า นี่นะคุณคิดแบบนี้แบบนี้มันจะเกิดขึ้นจริงแล้วคุณทำแบบนี้แบบนี้คุณสร้างชีวิตของคุณด้วยตัวคุณเองเลยนะคะแล้วมันก็จะเกิดขึ้นจริง ในสิ่งที่คุณต้องการแล้วทีเนี้ย เกี่ยวกับเนี่ยการขายออนไลน์ด้วยนะคะขอแวบๆมาเรื่องออนไลน์ด้วยนะถ้าใครอยากรู้ความลับว่าเฮ้ยอยากออเดอร์ปังๆแบบนั้นน่ะทำยังไงนะคะต้องเข้ามา inbox นะคะเราจะบอกเป็นความลับส่วนตัวนะคะแต่เนี่ยเรามาบอกหมดแล้วนะคุณน่าจะเข้าใจว่าเราต้องทำยังไงนะคะ คุณสร้างมันขึ้นมาได้เลยในสิ่งที่คุณต้องการแล้วก็ลงมือทำค่ะนะคะแล้วก็ acting ไปเลยว่า วันนี้ถ้าสมมติว่าคุณมีเงิน1 ล้านมาถ้าสมมติว่าคุณส่งของวันละ500ออเดอร์ คุณจะมีความสุขยังไงนะโอ้คุณคงละลิกละลีหน้าดูเลยโหสดชื่นเนาะ ส่ง500ออเดอร์เงินจะเข้าเป็นแสนเดือนละแสน
ไปไป
ครูสอนดนตรีซึ่งก็เป็นสไตล์ที่สบายๆไม่เครียดนะคะจึงไม่ได้รับผลกระทบอะไรมาก
แม่กันไกลไปไหนอะ
พระเอกคอยมาแล้วพี่น้อง <laughs> ขอนอกเรื่องนะคะสายตาไปเจอคนหล่ออีกแล้วค่ะน้องเต้ยนะคะ <laughs> โฆษณาให้ฟรีๆเลยค่ะนะคะ ทั้งรักทั้งหลง <laughs> แต่ก่อนนะคะดูแต่นี้ไม่ค่อยได้ดูแล้วตั้งแต่จะเปลี่ยนชีวิตค่ะขายของออนไลน์เนี่ยไม่เคยแบบ
แม่
จะเอาสายตาไปทางอื่นเนาะนอกจากว่าไปทำงานรับจ็อบอะไรอย่างนี้นะคะ
แม่คะเอากรรไกรสี แม่เอากรรไกรสีดำมาดิแล้วตัดครึ่งให้น้องเนี่ย
ว่าหนูเอาไว้ไหนแม่ไม่เห็นกรรไกรสีดำตั้งนานลูก ไม่มี ไม่มีหรอกพากันเอาไว้ไหน นี่นะมันง่ายไหมคะ ถ้าเราอยากจะให้ชีวิตเราดีแบบไหนเราก็แค่สร้างขึ้นมาแล้วก็รู้สึกเลยว่า เราได้แบบนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะแล้วก็ลงมือทำนะคะ ทำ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 นะคะทำด้วยใจรักด้วยความสุขแล้วเราจะได้สิ่งที่เราต้องการมาค่ะนะคะ
แม่ดูสีดำ
วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะก็หวังว่าความรู้ดีๆนี้ทุกคนจะสามารถเอาไปใช้กับชีวิตที่ตัวเองต้องการยกตัวอย่างนะคะ คุณอยากได้สิ่งไหนคุณอยากมีเรื่องตัวโชคโอ้ดีนะไม่เป็นไร
ล็อบบี้
เอา มาเล่นกันทำไมเดี๋ยวมีดมันจะไม่มีคม เอาไว้ใช้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มีดก็พังเบิดตัว บ๊ายบายจ้ะพี่น้อง